หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาย่างปูม้า ปีกไก่ มานะเจ้า ปิ้งปีกไก่เจ้า ปีกไก่กับปูม้าเนาะ แต่ประเทศญี่ปุ่นนี่ปูทะเลนี่หายากนะเจ้า มันต้องไปซื้อพามบุกกันเนาะ ซื้อที่เป็นอัน มันแหละ ใกล้ๆทะเลป่ะเจ้า ที่ไปขายส่งตลาดป่าตลาดอย่างพ้นนะ แต่ในห้างแต่มี นานสุกเหมือนกันนะเจ้า สิบนาทีมันจะว่าจะสุกนะเจ้า เป็นพวกไก่อย่างนี้นะ อยู่ใกล้เต่าก็ฮ้อนเนาะ เออป้าดาวก็อยากจะกินปู โอ้ซื่อๆเนาะป้าดาวขี้ข้านแกะนะ ย่างปูม่าปูม่า ย่างคลิปอาหารทำคลิปอาหารเฮากินข้าวกับหยังเฮาก็ถ่ายคลิปนั่นเนาะ มันหยุดวันหยุดอีกอะ ประเทศญี่ปุ่นนี่จะหยุด เดือนหนึ่ง สิ้นปีนั่นนะเดือนสิบสองเดือนหนึ่งนั่นนะ ถัดมาก็เดือนห้า ถัดมาก็เดือนแปดเนี่ยเดือนแปดเนี่ย เทศกาลโอบงนี่แหละ ก็แล้วก็ไปหยุดเอาแหมพุทธเจ้าสิ้นปีเดือนหนึ่งอืม อ๋อกินปูออกมานะเจ้าหอมหอม อยากกินอย่างก็ซื้อมากินเจ้าดีกว่าเอาเงินไปเลี้ยงเปื่อนเรื่องผงเนาะ เขาซื้อมากินในบ้าน <coughs> อยากกินอย่างเขาซื้อมาเลี้ยงกันในครอบครัวของเขานี่เจ้า เชื่อก็ว่ากินปูกับกินอัน ไก่ย่างอันใดแรง กินปูเจ้ากินปูจะหอมจะหอมเยอะที่สุดเลย กินปูนี่แรงขนาดเลย น่ากินเนาะ ซื้อมาย่างกันดูเจ้าบ้านเฮาของนี่จะถูกกว่าอันเมืองนอกเนาะ <coughs> ป้าดาวย่างเหมือนแล้วน่ะเนี่ยป้าดาวปิดโทรศัพท์ป้าดาวหรอก หอมหอมเจ้า หอมปู เนี่ยไก่นี่บ่ได้กินแล้วเจ้า โอ้ยแปลกเนาะ หอมปูปิ้งเจ้า ปูปิ้งปูย่าง เวลาจุกละเจ้า ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าปิ้งปูม้ากับปีกไก่ มีน้ำจิ้มไก่เจ้า น้ำจิ้มไก่ไทยนั่นแหละนะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวเตเนอร์จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ